สวัสดีครับ เราวงมายด์ครับ
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี
เอ้า Rock on the Moon พี่วันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่เป็นสัญลักษณ์ Rock on the Moon นะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าแบบนี้เป็น Pop on the Moon
โอ้โห
งานนี้เป็นงาน Rock on the Moon นะครับ เราก็มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งที่ 2 แล้ว
ครับ
แต่ไม่รู้เขาจัดมาหลายครั้งมากแล้วนะ แต่เราได้มาร่วมงานครั้งที่ 2เจอกันได้ที่มอจันทร์เกษม
<laughs> อ่ะวันที่ วันที่22นี้ครับพี่
22 นี้ครับวันพฤหัสฮะ
ครับ
รีบไปซื้อบัตรนะ60 บาท
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปติดตามในรายละเอียดข้างล่างนี้นะฮะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวมีอยู่ติดตามรายละเอียดให้ดีแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันครับจริงๆแล้วพูดถึงวันที่อัดเนี่ย แค่2 วัน
วันนี้วันที่ 20 งานวันที่ 22
ยังทัน
ยังทัน
สบาย
ตามมาครับ
ครับ
On the moon.
มาตามไป Rock on the Moon กันครับ